หน้างานเสียจิรวัตรครับ อุดรธานี เสียแทนครับ มีคันเดียวครับที่เป็นยาง825ครับคันนี้แหละ รถห้างครับ นอกนั้นเป็นยาง9ยางพันทั้งนั้นเลยครับแล้วก็เป็น10ล้อครับ เป็นงานทอยครับงานทอย มาแล้วครับ10ล้อคันแรกครับ24ครับ พี่หลง ผมว่าไม่รอดไหม โอ้โหไม่รอดแน่นอน ฮะ โอ้รอดเสย เนี่ยไม่รอดตรงนี้แหละ โอ้ <laughs> โชเฟอร์แมคโครจัดให้เลยเลย จัดให้พี่น้อง แฟนๆช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวได้ชมกันครับ <laughs> ได้ชม ความโหดครับ ของพี่หลงของพี่หลง โอ้โห โอ้ ปาด เนี่ยครับ10ล้อครับ ถ้าเป็น6ล้อนี่หมดสิทธิ์ครับ ทางมันน่วมครับ โอ้โห สุดยอด เอา6ล้อมา ยกล้อแน่นอน ยังไงก็ยกล้อแน่นอนครับ เพราะว่าก้นไม่เปิดนะครับ กองดินนะครับ ยกไหม <laughs> โอ้ นิ่ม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  <laughs> ยังไงก็เป็น10ล้อนะ ดีที่ควันไม่ค่อยดำเท่าไหร่ ถ้าเป็นอย่างบางคันเนี่ยโอ้ ควันดำพร้อมครับ ใช้รถ3คันครับ เสียแทนจิรวัตรครับ ขับรถไถ ไถช่วยดันครับรถไถช่วยดัน มันไปยังค่ายังด้วยนี่ <laughs> ค่ายังกับเบิ้งเอาตัววะติ <laughs> เดี๋ยว ดันก่อนดันก่อน โอ้ ลางงางเลย อันมีรถคันเดียวนี่วะดิอันมีแมคโครคันเดียวเนี่ยลำบากแล้ว
แม่นครับ ตอนแรกผมจะ140มาลงยางจนโซ่สิหลุด จนเหลือโตนรถยางดูหลายก็เลยว่าเอาตัดปัญหา
เออ
หา200ว่างออกมาลงรุมซอยกันเลยจั่งสิจบ
เออ เที่ยวยางแต่เสียว่าเอากันมาขึ้นนี่วะดิ
ครับ เบิดมื้อมันเป็นได้10กว่าเที่ยวได้20เที่ยวเนาะครับค่ายางมาดันแต่รถ
เออ
เบิ่งทรงแล้ว
แล้วงานเพิ่นก็เร่งมาบ่เนี่ย
อันใดครับ
เอาไว้จักหน่อยจังค่อยมาเฮ็ดบ่ได้บ่
บ่ครับเพิ่นเร่งครับ เพราะเพิ่นสิเอาคันงัวมาลงแล้ว
เจ้
สิอ้อมรั้วแล้วก็เอางัวมาลงเลย
เพิ่นเร่งมา
ครับ
เฮาก็เลยจำเป็นต้องได้
ก็ต้องเฮ็ดมันทันเวลาเพิ่น
มาบืนให้ เพิ่นจ้างคิวเท่าไหร่ครับ
ผมขอเขาเจ้าคิว35ครับ
35
ครับแต่ทางใจก็อยากได้40 45พุ่นล่ะเขาเจ้าบ่ให้
ครับ35
ทุกวันนี้ไม่ใช่เราเป็นเจ้าตลาดทุกวันนี้ลูกค้าเป็นเจ้าตลาด ต้องวางสั้นที่เทียบ
<laughs> ลูกค้าเขา
บ่มีดอกมาถามดินรถจักบาทดินรถนี่300ได้บ่ <laughs> เขาวางสั้นเลยได้บ่มีถามว่ารถจักบาทได้ทุก
เออ เออ ปัดทั่ว140มางัดก็ยังสิบ่ขึ้นอยู่ติเดี๋ยวนี้
มันลงลึกครับเอาไปเบิ่งให้เบิ่ง
อ๋อ เดินชนเลยครับ เลย สบายมาก เสียแทนครับ
มาได้เห็นยังกัน ผู้บ่าวน้องบัวก็มารอนะครับ
<laughs>
FC ถาม
ฮะ
บ่าวน้องบัวก็รอแท้เขาว่า
<laughs> บ่รอดอกธรรมดานี่ล่ะ
มารอดอกเงินแล้ว
เสียแทนซ่องเอียงก่อ
รอเขาว่ามันดีโฮมรถนะครับผม
ซ่องเอียงก่อซ่อง
ช่องชื่อ Channel YouTube ผมใช่ไหมค่ะชายแทนติดดินครับ
ชายแทนติดดินครับ YouTube นะครับผม
ครับ
พี่น้องก็อยากติด
Channel น้องใหม่ครับ
เข้าไป รับชมได้นะครับเสียแทนทีมงานอุดรครับ รถดำเมืองอุดรครับเสียแทนเอียงก่อ เอียงก่อแทนเอียงก่อ
ชายแทนติดดิน
ชายแทนติดดินครับช่อง YouTube ชายแทน ติดดินครับ channel YouTube ครับ
แนวแปลกๆ
เข้าไปกดติดตามเอาไว้รอรับชมได้ครับงานโหดๆแบบนี้ครับมีให้ชมตลอดนะครับ
รถกระบะ
โอ้ ลงหลุมเก่า
เดี๋ยวกับดัก
<laughs>
ไม่มาซักไม่รอบรุ่น <laughs> ยังมากล้ามาลงอีก
ไม่ไหวครับ ดำรถ
แม่งว่างเอาไว้บ่
บ่มันต้องเบียดไปทางไอเลียนที่แรกน่ะ
แม่งต้องเบียดกันมันหลุมนี้หลุมบักอานนี่เลย หลุมเก่าอยู่เลย
ว่าให้เรานำห้วยเนี่ย เราบอกว่ามานี่เนาะ
นั่นแล้วรถไถก็ไปจมมันต้องขั้นหน่อย รถไถเป่า
<laughs> ดำรถ สโลเขียวครับ ยกขึ้นจังหน่อย
พอเคลียร์ทางรถเขาจอดบ่ครับ
อ๋อ
ไปครับไป ใส่รถผ่านมาก็ได้
โอ้ งานโหดงานโหด งานนี้ ช็อตปิดท้ายตัวนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย บอกแล้วว่ามันลงไม่ได้ลงไม่ได้แล้วยังจะมาลงอีก <laughs> เห็นไหม หารถมาดึงกูเลย <laughs> เอ้ย ดำลงมาดำลงมา ดำมันลงมา ดำมันบ่ลงมา
ดำก็ลงมันดึกไหม
อันถอยเขย่าเขย่ายังไง กระตุกกระตุกยังไง มาลงเลยเดี๋ยวลงแล้วลงแล้ว เดินหน้าวันนี้เดินหน้าเอาควาย เดินหน้าเบาๆ ลงแล้วลงแล้ว โอ้
ถอยหลังไม่ว่ามันติดก้อนเดียวเอง ก้อนฟ้าง่ายกว่าเลย ได้แล้ว
ลงแล้วลงแล้วนั่น
อย่าไม่ได้เบิ่งของดีเลย
ฮะ
อย่าไม่ได้เบิ่งของ
<laughs> ลงแล้วลงแล้ว <laughs> ลงแล้วลงแล้ว เย็นเย็น ลงแล้ววะเนี่ย เอาลงเบิดเลยวะเนี่ยเอาลงเบิดเลย เอาดำลงเบิดเลย เอาดำลงเบิดเราถอย ถอยเอาจังหวะดู โชเฟอร์ ถอยมึงดูวะนี่ถอยดู บ่ได้บ่ได้อาการนี่ <laughs> ไม่ไหว บ่ได้ดอก รอสโลเขียวอย่างเดียว <laughs> ถ้ามันโยกได้เห็นแมนอยู่มันโยกบ่ได้ มันโยกมันไห้ตัวได้มันไปได้อยู่ โอ้ขาดขิวเลย
มันนั่งไปตัวก็เลยล็อกไปเลย
บวมไปหมดเลยครับ ใช้รถแมคโครเปิดอย่างเดียว เอา ช่วยด้วยช่วยด้วย โอเคเรียบร้อย โอ้ มันก็ทนเหมือนกันนะครับ เพลาข้างเฟืองท้ายไอ้หลงนี่ หยาบได้ใจอยู่ครับ <laughs> ดินก็ไม่เหลือเยอะนะทำไมมัน คือส่งหนักครับแก พับพับพับมันพับ โอ้ บดบดบด ไม่โหดไม่ใช่พี่หลง ไม่โหดไม่ใช่หลงครับ นี่เขาเรียกว่าหลงครับหลง แอนเนี่ย ทอหัวด้วยครับเสียท่อไอเสียขึ้น ตรงช่องกระบะครับหลังครับ ดำปึ๊ดเลย โอ้โห งานนี้ เละเป็นโจ๊ก เละเป็นโจ๊กเละเป็นโจ๊ก เรียบร้อยลงไปครับ